มันขาวเกิน ใส่ฟิลเตอร์อะไรอ่ะ โอ้ ขนาดใส่ฟิลเตอร์ยังไม่สวยอ่ะ โอ้ย เกิน สวัสดีครับไปกับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ โอ้ วันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย มัวแต่ <laughs> พอดีว่านี่ครับ ผมจะพามาดูนะ ที่เทมันเหนื่อยครับ ก็เลยไม่ได้ถ่าย มันเป็นที่แคบ เป็นทางแคบ แล้วก็ทางในหมู่บ้าน โคตรเบื่อเลยไอ้ที่เทในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องเท เพราะว่ามันคืองาน เข้าได้แหละ แต่มันก็คือมัน เหนื่อย <laughs> มันแบบขี้เกียจเข้าอ่ะ ตั้ง100เที่ยวนะครับ โอ้โห ตายเลย ทางแคบซะด้วย โอ้ สามชาสามชา <laughs> ฮัลโหล ไม่ได้ยินเสียงเลยวะ ติดไมค์ทำไม ฮะ อยากกินอะไร โอนตังมา เขาไม่มีตังหรอก กระเป๋าไม่หนักเธอก็ไม่สน <laughs> นี่ครับ สติกเกอร์ ดินด่วนดีเซล 250 บาทครับ สนใจสั่งได้ เฮ้ย เขาอยากทำลงในตะกร้า TikTok ว่ะ มันทำไงวะโบ ฮะ ทำให้หน่อยเด้อ เคยสงสัยไหมครับว่า ทางแคบๆในหมู่บ้านแบบนี้รถดำเข้าได้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราพาไปดูที่เทเราได้ทางเข้านะครับ เหมือนฝนจะตกเลยท่านผู้ชม อยู่ที่บ้านท่านผู้ชมฝนตกหรือเปล่า แต่อยู่นี่ก็แบบมืดๆนะ มันก็ มืดๆอะ ทางเข้าแคบครับ แต่เข้าไปแล้วโล่ง เหนื่อยใจจริงๆ สาธุขอให้ฝนตกสักวันหนึ่ง <laughs> มันร้อนเหลือเกิน นี่ครับทางเข้า โอ้โห ต้องแบบมืออาชีพนะถึงจะเข้าได้ ถ้ามือใหม่ก็แบบ มือใหม่ก็เข้าได้แต่น่าจะต้องโยกนะครับนี่ รถผมมันจะติดเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็ พี่ภูชพาแล้ว ก็ติดสลิงนิดหน่อย อย่างแคบอะ ฝั่งซ้ายก็กำแพงฝั่งขวาก็ คือแบบตกไปปุ๊บยางน่าจะระเบิดเลยนะครับยางฉีกเลยนะเป็นแบบคอนกรีตนะครับ ที่เทก็ ถามว่ายากไหม ผมว่างั้นๆนะ แต่มันก็เกร็งๆอยู่แหละเพราะว่า เสียวตกคอนกรีตแล้วยางฉีกครับ เมื่อพอเข้ามาตรงนี้แล้วก็นี่ กว้างเลยครับ ในหน้านี้บ้านนี้ดีอยู่นะครับก็คือ แบบตัดรถอะไรเงี้ย บอกทางอะไรดีหมดนะครับ ไปเจอในหน้าบางหมู่บ้านนะครับรถก็ไม่โบกนะ รถก็ไม่โบกตัดรถก็ตัดคือตัดรถเกินอะไรเงี้ย แต่ในหน้าหมู่บ้านนี้ดีครับ ตัดรถได้แบบพอดีเลย คือไม่ต้องไปเกินบางที บางหมู่บ้านเราไปเกินเขาก็ไม่ให้บัตรอะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็ให้กลับไปคืนไม่ต้องที ตรงนี้100 เที่ยวครับ100 เที่ยวก็น่าจะได้ไม่เต็มหรอกน่าจะเกือบเต็มอ่ะ พรุ่งนี้ทำอะไร เที่ยวไหน สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
ได้กี่เที่ยวแล้ว
น่าจะ10 กว่า เบื่อจริงจริง ทางแบบนี้ ใครเจอ นี่ดูครับสวนกันก็ไม่ได้ ใครเจอใครก็เบื่อ แต่ก็ต้องวิ่งนะครับเพราะว่า มันเป็นงาน เลือกไม่ได้นะงานทุกวันนี้ ยิ่งแต่น้อยๆอยู่ เวลาขับรถในหมู่บ้านตาเราต้องมองนะครับ เผื่อเจอของดี เวฟ125เฮ้ย สักคันหน้า <laughs> มี110มันก็ต้องมี125 <laughs> อีกคันหนึ่งแล้วหนูจะเป็นเด็กดี <laughs> หลายคนบอกว่าเอ้าทำไมไม่ซื้อรถยนต์ คือ ตอนเนี้ยรถยนต์อ่ะ มันยังพอมีขับอยู่นะรถเก๋งรถเก๋งรถยนต์ก็พอมี ก็มันมีขับก็คือแบบไม่ใช่รถเราเอง ก็ตามนะครับแต่ก็ มีขับอยู่มันไม่ได้เดือดร้อนที่ต้องถึงรถยนต์ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ถามว่าขับรถยนต์รถเก๋งบ่อยไหมก็บ่อยนะแต่ก็ตอนนี้ก็คือ เอารถอามาใช้นะครับถ้าอากลับมาจากต่างประเทศก็อาจจะได้ซื้อรถยนต์ของตัวเองนะครับซื้อรถเก๋งของตัวเอง แต่ตอนนี้ทำตามความฝันไปก่อนเอามอเตอร์ไซค์ไปก่อน <laughs> อีกคันหนึ่งจะทำจอดเลยแบบไม่ขับอ่ะ ขับแบบเดือนละครั้งอะไรเงี้ย ตอนแรกเวฟนี้ก็ว่าจะทำจอดไม่ขับไม่ทุกวันนะ <laughs> ขับในหมู่บ้านก็ ช้าๆครับเข็ดแล้ว โดนเยอะแล้วในหมู่บ้าน โอเคอีกหนึ่งคัน yes โอเค ถ้าโอเคให้ทำมือแบบกากบาท ทำมือกากบาทแล้วโอเคครับผม ทางตรงนี้ไม่โคตรน่ากลัว สูงไม่รู้จะสูงอะไรขนาดนี้ เอื้อ ทางในหมู่บ้านนี่อย่างแคบเนาะ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ลาจากกันนะครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขออนุญาต พลขับก่อนเป็นพลขับ <laughs>